นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของอาดลเลขพึ่งนะคะ เลขบึ้งเลขบึ้งว่ามันเลขพึ่งนะเลขบึ้ง เข้าเลขบึ้งอุ้ยตั๊กแตน ปู ปูนา
อ้างแม่ลูก
มีไข่
ว่าจื้อเด้อ
มีปูมีไข่มดแดงด้วย
หนังฉาย เออหนังมาฉายอยู่อยู่หนองเนี่ยพี่หนูเฮ็ดน้องไม่รอน้องพี่พี่ไหมฝันเกี่ยวเพิ่นมาบอกเลข เพิ่นก็หนังมาฉายเบิ่ง นี่นี่ เจ้งวดใดนั่นก็บอกน้องเด้อ
จ้าจ้าจ้า
พี่
อืมเจ้าก็ไปเบิ่งได้สองเลย
ผมมีโทรศัพท์พี่โทรศัพท์ห้าง
ขายปิ้งไก่หลายบ่มีเวลาเบิ่ง
โทรศัพท์ได้ค่ะมึงขายไก่มื้อละได้เท่าไหร่เนี่ย
แบบ ผลไม้ขาวไข่มด
บ่ฮ้องเพลงมาเนาะ มันเลยเงียบ
มะม่วง
ยี่สิบบาทค่ะ บ่พากันฮ้องเพลงมามันเลยเงียบ
จักสิห้องได้ล่ะแม่ค้ามีน้อยเดียวแม่ค้าไปเกี่ยวข้าวเบิดแล้ว
แม่น ไปย่อย
ว่าสิชวนกันไปเบิ่งรูบึ้งอย่างดี บึ้งลักหนี
บึ้งลากหนี
แม่น
แสดงว่าคนไปกวน
<laughs> ต้องห่วงเด้อ
แต่ว่าอัน
คนกวนหลาย
ผู้ใดก็อยากเบิ่งนะ
ให้ให้เทื่อสุดท้ายนี่แปดหก
อืม มันหมุนหมุนหมุนขึ้นแหม ผู้ใดก็เห็นว่าเฮ็ดอิหยัง ว่าเออบึ้งหั้นดอก บึ้งอยู่นี่ว่าซั้น ผู้ใดก็เข้ามามันก็สิกวนมันตั่ว
อื
เสียเลย
มเสียเลย
แต่ปีนั้นมาอยู่อยู่หั้นล่ะ อยู่เลาะกันน่ะ ไปแล้ว ไปลงไปอยู่ส่ำพู้นล่ะ ส่ำต้นผักกะเดาอะ
โอ้ไปไกล
ย้ายแม่นเขาย้ายเดะ
อืม
เขารู้นั่นล่ะเขาสิย้ายเดะ ย้ายไปอยู่ริมทาง
ย้าย
อืม ปีนั้น
ย้ายไปอยู่หม้องใหม่บ่ให้คนกวน
เออ
อุ้ยรูบึ้งรูใหญ่กะด้อเนาะเขาเจ้าก็สิ
บัดนี้
หาพ้อคือเก่า
ปีนั้น มันย้ายแม่นบ่ มันอยู่เรือนข้อยมันสูงเนาะ แล้วย้ายลงไปต่ำไปอยู่พู้นล่ะ ปู่แหมมาเอาเลขข้อยเลยอยากหัวว่า พังพายพังพายมาข้อยละว่าแม่นมา
อืม
ภูบึ้งอยู่หั้นว่าซั้น โอ้ บึ้งไปจากนี่ล่ะดอก
อื
เออ
ม
อันนี้บ่ทันหาเห็นดอกนี่ ย้ายไปแต่บ่ทันเห็นว่าอยู่ไส ย้ายหนีน่ะ
เมื่อจังสี่เขาคือบ่ไปหาร้อยปลอมมาซื้อของ
เอ้ย จะเป็น
เจ้าจะออกคลิปอ่ะ
ว่าจะได้ข้าวไหม
เออ อีหลีล่ะบ่
มาเพื่อทม
เออ มาบ่โทร
เอาล่ะฝันบ่งวดนี่
บ่ทันฝันอยู่นะ
แต่ยังว่าเอาเลขบึ้ง
ตามเลขบึ้งเอาโลด
เลขบึ้งตามเลขบึ้ง
เออตามเลขบึ้งแล้วเราข้อยก็มักอยู่
แปดหก ยังไม่ได้ฝันแต่ให้ตามเลขบึ้งคือแปดหก
แม่น
ไอ้เอาเบิ่งนี่เบิ่งหลังเป็นยังไงมาจังได
โอ้ยสิไปใส่น้อไปไม่แง่จอกเลย
เออ
ไม่แง่จอกไปใส่มาเต้นพยอพยอใส่อยู่เนาะ
ห้าสิบบาทล่ะเลือกเอา
เลขบึ้ง
ว่าสิบ่ไทยก็อดไทยบ่ได้
อืม
เพิ่นว่าอั่นเลขบึ้งให้แล้วหนีเลยคนไปกวนหลายเพิ่นเลยย้ายหนี
เอ้า มันเข้าแม่นบ่ ทีเดียว
บ่บ่เข้าเพิ่นให้แปดหกแล้วเพิ่นว่าบ่เห็น
บ่บ่บ่เข้า ว่าสิตามงวดนี้แหละตาม
บ่บ่ออกแต่ว่าบึ้งก็หนีเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิ
ตามได้งวดแปด
เออตาม
ตาม
หกน้องจะโดนเนาะ
งวดนี้ล่ะ อืม
ตามเลขบึ้ง
เพราะว่ามันหนีแหม
โอ้
อืม ให้แล้วล่ะนี้ชวนกันไปเบิ่งพอไปได้สองมื้อมื้อนี้ไปสองมื้อสิมาถ่ายนั่นล่ะไปแล้วไปเบิ่งฮอดบ่มีเอ้า บ่เห็นแล้วหั้นดอกบึ้งเสียอีกแล้วหั้นดอก
อืม
อ่า
ขนาดเลขว่าออกคนไปกวนสิว่าเลขออกคนกวนคักกว่านั้นเนาะ
แม่น
สิหนีคักล่ะ
เออ
อ๋อขายของขายดีแต่จนได้เมื่อยได้จ้างหมอนวด
<laughs> หมอหมอนวดประจำเลยเออ
ขายดิบขายดีสิ
หมอนวดกับผู้
ผู้งามๆนวดดีดี
ผู้น้อยๆผู้งามๆผู้ถือนวดกับผู้บักใหญ่
ประจำเด้นี่ เออผู้น้อยๆแต่ประจำเออ นวดดีคือหยังนี่
บ่
แม่นผู้น้อยๆมือมันแข็งดี
จอดเด้อปฐมบันเทิงศิลป์เลยให้
ใช้เขียนจะได้กับมันโดน
แม่ค้าได้เงินนำเนี่ย
ดอลอ
เงินนั่นติปหน้าเวทีเอามาซื้อของ
ลอลิง
งามบ่งามก็เอาเด้อเอ้ย
เออเขียนเอาพ่ออ่านเอาพ่ออ่านออก
จอดไกลแท้
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝัน
จอดไกลแท้
บ่ฝัน
เอาเลขวิ่งไปเลยบ่จ้ะ
เอ๊ะ
ใส่ซองเลขนำเนี่ย
อ๋อ เพิ่นบ่ฝันมีแต่แรก
บ่ได้เขียนเพิ่นมาฟันแต่ว่าตามเลขบึ้งนะครับเด้อ
เลขบึ้งแปดหกกันแปดเก้าหกกับเก้าเพื่อตีลังกา
แปดหกกันแปดเก้าอันบ่
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝัน
อ๋อฮาเทียมันตีลังกาเนาะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แม่น
นั่นแหละ
เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เออใหญ่ๆน่ะที่เป็นใยเยอะๆน่ะนั่นแหละมันอยู่ในดงอยู่ในป่าอืมตัวเบ้อเร่อเขาเรียกแมงมุมยักษ์
แปดหกเลขบึ้งแปดหกกันแปดเก้า
มันอืมนั่นแหละแม่ก็เลยไปทำ
นี่กล้องบ่ได้เปิดแล้วแม่
มันพาขึ้นมางวดที่แล้วคาบขึ้นมาแปด
บ่ได้เปิดแฟลชมืดเนาะเห็นบ่แป้งเห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่จ้ะ
ใช่ศูนย์หนึ่งเก้า
แปดหกกันแปดเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
เพิ่นว่าบ่ออกงวดที่ผ่านมาเลยตามงวดนี้
ศูนย์หนึ่งเก้าไง
จ้ะ
เพิ่นบ่ฝัน
ก็มันคาบขึ้นมาหกเอ่อแปดหกหกแปดนั่นแหละพอได้อีกสองวันมันหายไปเลยเออ
บึ้งก็บ่แม่นสิมีทั่วไปเนาะ
บ่
มีเป็นบางสถานที่
แม่น
บึ้ง
มีแต่ในดงเราตั่ว
อืม
มีแต่ในดงเราหมู่นี้ล่ะปู่เพิ่นอยากได้ปีนั้นปู่เพิ่นอยากได้เขาเจ้าไปดงก็เลยให้เขาเจ้าขุดมาให้เลาไปซื้อจากบ้านอันเขาเจ้า
อืม บ่คันเราขุดนี่บ่อยู่บักเลิกหนึ่งพู้นว่า
บ่เลิกเดะ
บ่
ลงไปตกผงปั๊วเลยแล้วก็สิโตบักใหญ่เลยเออเคยไปค้นแล้วก็สิ
อ๋อเป็นโพรง
บ้านเจ้ากินบ่บึงบ้านเจ้ากินบ่เออ
รู้นี่ กิน
มีมีลูกเพิ่นบ่ในหั้น
ฮะ
มีลูกมีหยังบ่อยู่ในอยู่ในโพรง
บ่บ่ได้เบิ่งแหล้วในรูมันก็อยู่เลิกอยู่เนาะมันก็เป็นรูของมันลงไป
ลงไปมันมีหลายโตบ่ความหมายนี่
อ๋อในหั้นน่ะบ่แล้วมีแต่โตเขาตัวเดียวโดดๆแม่นแม่นแม่นถ้าได้ลูกลูกเขาก็ไป
จ้ะ โต อ๋อคือปูนี่บ่ อื ม
ขยายพันธุ์ต่างหากเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเออเขาไปต่างหากของเขาเด้
อื ม โอ้
เออหูไผหูมัน
ว้าย หนูเห็นอยู่หนองคายปู่แล้วว่าไปเอาเลขบึ้งแม่ลูกอ่อนน่ะนะหนูก็เลยคิดว่าจั่งใดคือรู้ว่าแม่ลูกอ่อนแม่ลูกแก่น่ะนะ
อืมโอ้ตี น่าน่าจะมีลูกน้อยเขาอยู่แถวเออเขาผสมพันธุ์น่าจะถึกช่วงที่เราว่าแมนอยู่
อื ม อืม
เออเออเออเพราะแต่มันใหญ่แล้วเขาก็หนีไปคือปูนั่นแหละเขาจะอยู่น้ำแม่น้ำพอแบบขนาดนั้นละ
จ้า เพิ่นว่าบึ้งแม่ลูกอ่อนมันแม่น
โอ
ลุงอยู่เอ๋บ่แม่นปู่เพิ่นอยู่บึงกาฬเพิ่นเว้านะอยู่หนองคาย
้ เอาไปหาเอาไปให้ปู่อยู่วัดบ้านเฮาน่ะบ้านน้องแม่น่ะเอาทั้งผู้ทั้งเมียเด้มันมันมันเฮาหูจักอยู่เนาะว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นไดไหม
จ้า
เออเอาให้เพิ่นเด้เอาไปบักหลายแต่บ่เห็นจุดเพิ่นกับแต่ว่าก็บ่
อืม
โทรศัพท์ก็
ได้ไปถามปู่สิได้ไปถามเบิ่งเพิ่นอยู่
ดัง อยากดังก็ดังเองโทรศัพท์
เคยเอาไปให้เพิ่นนั่นเป็นคู่คู่ตลอดเด้เอาไปเคยเอาไปขนาดแปดโตเก้าโตเพิ่นได้เอาไปปล่อยลงให้เรานะอืมอยู่
อืม
วัดบ้านหนองแวงดงนะ
คันเราไปปล่อยอยู่ไสก็สิอยู่หั้นแม่นบ่
อืม เขาอยู่อยู่แต่ต้องสูง
บ่บ่หนี
สูงคือพวกญี่ปุ่นอยู่นี่ล่ะต้องบ่ลุ่มแต่ว่าวัดบ้านเฮาค่อนข้างจะลุ่ม
อ๋อ อืม
อืมค่อนข้างจะลุ่มจักหน่อยโอ้ยมีแห้ง
สรุปว่าเลขบึ้งอาดมนะคะ เลขบึ้งแปดหกกับแปดเก้าแปดหกเป็นตัวเน้นแปดหกเป็นตัวกันเพิ่นบ้านในฝันเพิ่นจะตามเลขบึ้งนะคะ
เมื่อเช้าตกอยู่บ้านเด้ ตกอยู่ได้พี่เมื่อเช้านี่ตกอยู่บ้านตกอยู่บ้านหนองแวงตก
ผู้น้อยๆก็นวดนวดดีบ่จ้ะอ๋อตัวน้อยๆนะ
เพิ่นว่านวดดีๆเพิ่น
อืมมาประจำตลาดผู้ใด
พูด พูดถึงนวดก็สิบ่หลับพุ่นติ
รับแล้วคันได้นอนนี่รับแท้ๆ
เออค่าบริการจักบาท
ค่าบริการก็แล้วแต่เฮาให้เออ
ก็แล้วแต่จะให้
นางก็สองร้อยสามร้อยเออพอได้ซื้อเออ
อื ม
แสดงว่าแม่จำหนูบ่ได้แม่นบ่ไปเจอหนูบ้านป้าเดือนน่ะ
อืม ฮะ จำได้
ได้ไหม
เออ <chuckles>
จำได้ได้เนาะผู้งามปานนี้
แต่งแต่งตัวสวยทีแรกก็จำไม่ได้
เออ
อืมแต่ก่อนขายหน่อไม้ต้มเดี๋ยวนี้มาเป็นหมอนวดแล้ว
เออนั่นจำกันได้แล้วบัดนี้
น่า ทำไมจะจำไม่ได้จำได้อยู่
อืม
เป็นลูกค้าประจำหน่อไม้อยู่แล้ว
เออขายประจำขายหน่อไม้ขายหน่อไม้ขายหน่อไม้ต้มแล้วมาเป็นหมอนวดหน่อไม้ไปทิ้งไหนหมดแล้วหน่อไม้เลิกขายแล้วเหรอ
เออมีหอดว่าอย่างแม่แม่
ครบทุกอย่างอยู่ที่อยู่ที่ตลาดดงนาแดงแต่
อืม
<laughs> ซื้อทุกอย่าง
มีหอดขายลอตเตอรี่
เออ
มีหอขายลอตเตอรี่
แล้ว
เออลอตเตอรี่ป่าลอตเตอรี่ก็ลอตเตอรี่ป่ามาซื้อลอตเตอรี่ป่าเพื่อหมาน
ของปลา
ปลาปลาเออหนังงัวกับหนังงัวปลา
หนังหนังหัวปลา
งัวกับนางงัวปลา
หนังงัวปลาเด้อแม่เด้อ
คนขายบ่แม่น
ห้าสิบบาทเด้อแม่
คนขายได้วันนี้แม่คนขายเด้
คนขายเป็นคนป้า
ปลาแท้ๆเลยล่ะบ่ปลาบ่แม่นปลาคักๆเลยหมู่นี่น่ะ
เว้าเล่น
ปลาแท้
เว้าเล่นเว้าเล่นอ้าวให้อาโชคหมานกันแนวทางเลขบึ้งเด้อค่ะ
อ่าตามเบิ่ง
เสียงบ่ เสียงบ่มี
ค่าเฮาหมานเลข
จ้า
เคยไปเอากับหมานอยู่นะ
บรรยากาศตลาด